สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับกับเกมมันๆอีกเกมนึง
消灭敌军指挥所，便可以取得战斗胜利。
โอ้โห เป็นเกมแนวแบบคล้ายๆแบบ Battle
你可以指挥这里的单位出战，
เอ่อเขาจะบอกรูปแบบอะไรนะ
作战请立刻派出步枪兵。
ก็ถ้าเป็นรูปแบบ Strategy ก็ได้อยู่นะครับ
一只能在明显范围内
หรือรูปแบบการวางแผนกับเกม
滑动屏幕，随时观察前方战场局势。
Battlefield Commander นะครับ เราก็จะเป็นแบบการวางแผนโดยการใช้ทหารนะครับก็มันจะมีการเก็บก็คือเป็น
兵线范围会随着部队前进而扩大。
ที ดี นั่นแหละ อืม เป็นแบบสู้รบกันนะครับ เราสามารถวางตัวละครได้นะครับ ตามตัวละครที่เราเดินไป หรือว่ามอง เอ่อ เราดูจากแผนที่นะครับ เราจะเห็นเส้นฟ้าๆเนี่ย เราก็สามารถวางตัวละครตามที่
胜利在望，加紧攻势，给予他们最后一击。
ตัวทหารเราเนี่ยเดินไปนะครับ มันก็จะมีพื้นที่หรืออาณาเขตนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ control นะครับ ในการวางได้นะครับ เราจะวางตรงไหนก็ได้ ในพื้นที่สีฟ้านะครับ หรือโซนปลอดภัยนั่นเอง โอ้โห
报告指挥官，
ดูจากภาพแล้วนะครับทำออกมาสวยใช้ได้เลยนะ
现在开始首将我军纳射，请立刻下令歼灭他们。
โอ้โห มีรถถังด้วย สงสัยยิงกันเละอะ เอาละครับ
您好，指挥官，
อาหารกองแรกไปได้
我来协助您指挥战斗。
กองที่สองตามไป มันบอก alright
重装步兵准备就绪，
ว้าว ตัวใหญ่ก็มา
战斗，他们是防御型近战单位，
พี่ต่อยปัวปัวปัว โอ้โหน่ากลัวมากเลยตัวใหญ่
我军的机枪兵。
นี่ไง โดนเข้าไปนะครับ ลุมเข้าไป
每场战斗中，
อันนี้คือ
您都将指挥一个战斗编队，
อันนี้น่าจะเป็นแบบอะไรพิเศษพิเศษหน่อยนะครับ
随机获取单位。派单位出战需要消耗一定的军费，您的军费会自动补充。
น่า น่าจะเป็นแบบว่า ใช้ทองซื้ออะไรพิเศษพิเศษนะครับ
报告，总部集结了兵力。本次攻势中，
ทหารบอกรับทราบครับ
总部命令我们不得。
ตาต่อไปเลยนะครับ เล่นกันได้เลย ลุย
我军要开始进攻了，
โอ้โหอันนี้มีแต่ missile นะครับ สงสัยอันนี้ให้กันอย่างเดียว
会进行后支援。
มา
微型导弹是攻击型支援单位，能有效打击敌军的脆弱单位。
กัน ฟิวดึม โอ้โห โหดมาก
敌军投入了大量兵力，
ฟิวดึม
微型导弹攻击他们。
โหดโหดโหด ตูม นี่ไง เป็นไง เรามี missile ช่วยสบายใจมากนะครับ
方案单位可以查看详细信息，以更准确的调兵遣将。
มาเลย ตูม โดน โดนมา โอ้โห มาโหดแล้ว โหดแล้ว โอ้โห ตายยากครับ ตายยาก ตายยาก มา นี่ไง กระจาย กระจาย โดน missile ออไล่อีกแล้ว ออไล่ อืม ออไล่ ออไล่ จะเอาข้าวเหนียวใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาบอกออไล่นะ ไม่ใช่เอาข้าวเหนียว เย่ ชนะแล้วจ้า
总部命令我们向指挥全军备战完毕，
ต่อไปนะครับผมอาจจะมีแบบว่าการ์ตูนเป็นงานพากย์นะครับ
可随时应变。
แต่ว่าอาจจะทำไม่ได้สวยนะ ผมจะใช้โปรแกรมแบบ อีลาทำนะครับผมก็อาจจะออกมาแบบ
敌军率先发起了攻势，
แข็งๆนิดนึง
来，让我们应战吧！
<laughs> อาจจะขยับไม่ค่อยได้นะ หรือขยับไม่ได้เลย
总部派遣兵协助我们作战，
อ่ะ ก็คิดว่าน่าจะขยับไม่ได้เลยแล้วกัน
他们是优秀的中
<laughs> เอาเป็นว่าก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ ผมก็จะทำให้น่าเล่นที่สุดแล้วกันเนาะ มันจะเล่นได้ไง มันไม่ใช่เกม น่าดูนะ น่าดู ทำให้น่าดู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 เธอทำอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ตะลุยกันมันนะครับ ยิง
All right.
ดูดู โอ้โห ดู อืม ลุมลุม ตายซะ มา โอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ลุมมัน ต่อยมัน อิช อะ อิช อื้อหือ คนสะร้อนเลย <coughs>
All right. All right.
มา มา ยิง ยิงเข้าไป ต่อยไป เร็ว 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 ฐานแตก ฐานแตก อิช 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 เย้ ชนะแล้ว นั่นไง ได้ตัวใหม่
报告，在西风要塞附近发现敌军的防御工事。
เอาละครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเกมแนวตะลุยแบบสมรภูมินะครับ เป็นเกมแนววางแผนการรบนะครับ ผสมกับแนว ทรี ดี ในการป้องกันฐานนะครับ แล้วก็โจมตีฐานของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่น่าเล่นและน่าสนใจสุดๆเลยนะครับ แต่อาจจะยังไม่มีภาษาอื่นเนาะ มีภาษาจีนภาษาเดียวนะครับตอนนี้ เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์นะครับ เข้ามาก็ดูแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็เพื่อนใหม่ๆเนี่ยก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ